สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากผมไม่ได้ทำ คลิป YouTube ไปเกือบสองปีนะครับ ก็ประมาณสองปีนั่นแหละครับสองปีนิดๆก็ คืออยากจะทำช่องให้มันโตนั่นแหละครับอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ อยากดังอยากได้ตังค์ประมาณนั้น <laughs> แต่เนื่องจากว่าเอ่อเอาเข้าจริงๆเนี่ยพอจะทำเนี่ยครับมันก็ต้องมานึกนั่งนึกคอนทงคอนเทนต์ใช่ไหมแล้วก็ ที่ผ่านมาผมก็เหมือนกับว่าเราก็พยายามเนาะลองลองคิดลองทำดูก็ จะไปทำแบบไหนแนวไหนซึ่งหลังจากผ่านไปสองปีผมก็มาตกผลึกว่าเออช่อง อย่าง พวก แนวแนวโน้ตฮาวเขาก็ทำกันเยอะละ เยอะแยะล้นคลิปล้นโลกล้นข้อมูลมันล้นโลกพวก how to พวกประมาณ life coach how to success เยอะแยะไปหมดนะครับผมก็ไม่รู้จะทำไป เพื่ออะไรเพราะหลายๆคนเขาก็ทำได้ดีกว่าผมด้วย ผมก็เลยกลับมานั่งทบทวนตัวเองเอออ่ะเราก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ทำคลิป ทำเรื่องราวในสิ่งที่เรารู้นั่นแหละก็คือเล่าเรื่องของตัวเองนั่นแหละ ก็ไม่รู้จะไปเล่าจะไป จะไปเลียนแบบคนอื่นเพื่ออะไรแล้วถามว่าจะมีคนดูผมไหม ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าหลักๆของผมเองก็ ทำไว้ให้ลูกดู เนาะให้ลูกให้หลานดูเพราะบางครั้งหลานๆก็มาถามหลานอย่างโดยเฉพาะ ลูกของน้องคนเล็กเนี่ยครับเขาเกิดมาเขาก็ไม่เคยเจอเจอกับ ตายายไม่ต้องพูดถึงรุ่นทงรุ่นทวดเขาก็จะมาถามคนนั้นเป็นยังไงคนนี้คือใครอะไรมาจากไหนอะไรยังไง นะครับหลักๆเลยผมก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานผมดูนะครับว่าแต่ละ เรื่องราวของครอบครัวของเราเป็นยังไงแต่ถ้ามันจะมีบางเรื่องบางราวที่จะทำให้ ให้ความรู้สึกสนุกให้ความสุขให้กับให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนอื่นที่เข้ามาดูได้ผมก็ก็ยินดีแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ที่ดีนะครับถ้าชอบก็น่าจะมีเรื่องสนุกสนุกที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมีทั้งเรื่องสุขและเรื่องทุกข์ ก็คงจะเล่าเล่าเล่าไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ เผื่อวันหนึ่งลูกๆวันนี้คุยกับลูก เขาก็เป็นหนุ่มเป็นสาวละมี ช่วงเวลาของตัวเองกันหมดละมี สังคมมีโลกของเขากันหมดละแต่วันหนึ่ง วันหนึ่งถ้าเขาอยากจะดู อยากจะรู้เรื่องอะไรพวกนี้ เขาก็สามารถกลับมาย้อนดูได้เผื่อเขาอยากจะรู้ในวันที่เราไม่อยู่แล้ว ก็เลยทำคลิปนี้ไว้นะครับเผื่อลูกๆหลานๆได้ดูนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องคนไหนที่ดูแล้วรู้สึกเออสนุกอยากดูต่อก็ ฝากกดติดตามส่ง กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกัน ก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นคลิปที่หนึ่งเนาะอันนี้ผมที่กลับมาทำตั้งใจทำจริง อ่าก็เลยทำความเข้าใจกันไว้ก่อนนะครับว่าผมกำลังคุยเรื่องอะไรทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วก็เผื่อจะมีเหตุบ้านการเมืองหรือเรื่องราวสัพเพเหระเดินทางไปที่ไหนก็จะเก็บมาเล่าให้ฟังนะครับตั้งใจใช้ชื่อช่องนี้ว่า เดี่ยวๆกับดิวก็คือผมคนเดียวเดี่ยวๆนี่แหละครับแต่บางทีอาจจะมีหมู่ด้วยก็ได้ คล้ายๆกับพี่โน้ตนะเลียนแบบพี่โน้ตประมาณนั้นอารมณ์นั้น นะครับ ก็อารมณ์ก็น่าจะมาเล่าคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไร ที่อยากรู้สงสัยก็ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับสงสัยอยากรู้อยากพูดคุยติชมเข้ามาได้ นะครับ โอเคก่อนอื่นก็ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมกลับมาทำทำคลิปคลิปนี้เลยก็คือ อผม ไปไปไปฟังเพลงเพลงหนึ่งมันออกมานานแล้วล่ะแต่ว่า เพลงนี้มันทำให้ผม กลับมานึกถึงจริงๆมันควรผมจะเริ่มเรื่องตั้งแต่ตัวเองเป็นเด็กๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้ขอเปิดด้วยเรื่องราวของพ่อกับแม่ผมก่อนละกันที่เป็นต้นกำเนิดของผมเนาะเป็นสั้นๆ ก็คือ มีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมได้ฟังมาแล้วทำให้ผมย้อนมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันสะเทือนใจมัน มันสั่นสะเทือนความรู้สึกของผมมากๆก็เลยก็คือเพลงอีกฝั่งของพระจันทร์นะครับของ อาจารย์ไข่มารีหัวหน้ากับน้องจิ๋วนะครับเขาร้อง น้องจิ๋วร้องได้ ได้ได้ได้ความรู้สึกของความห่วงหาอาทรและความคิดถึงกันจริงๆแล้วก็ผมฟังเพลงนี้ แทบจะตลอดเลยในสองปีที่ผ่านมานะครับฟังทุกวันนะครับฟังเนี่ย เพื่อเป็น ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการระลึกถึงพ่อกับแม่ผมนะครับทำไมผมเอาเพลงนี้ทำให้ผม นึกถึงพ่อกับแม่ผม คือคนที่สนิทกันหรือคนที่รู้จักผมตั้งแต่ในวัยเด็กเนี่ยในชั้นประถมเนี่ยอาจจะอาจจะรู้แต่ว่ามัธยมเนี่ยน้อยน้อยคนแล้วล่ะที่จะรู้ว่า พ่อกับแม่ผมอ่ะเคยติดคุกด้วยกันทั้งคู่ ก็คือพ่อผมเนี่ยเป็นเป็นไทยถีบ เดี๋ยวค่อยมาขยายความอีกทีก็แล้วกันนะครับคือไทยถีบในรุ่นโบราณเขาอาจจะเป็นวีรบุรุษประมาณนั้น สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแต่ไม่ใช่พ่อผมเป็นโจรโจรร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นไทยถีบก็คือกรีดหลังคาผ้าใบ รถสิบล้อเพื่อขโมยของบนหลังรถนะครับทางสายเหนือ แล้วก็ ผลต่อมาก็คือว่าพอพ่อถูกจับผมเรียกเตี่ยนะครับ พอเตี่ยถูกจับเนี่ย แม่ก็โดนไปด้วยก็คือโดนข้อหารับรับซื้อของโจรไปด้วย ก็คือทำให้พ่อต้องไปติดคุกอยู่อีกที่หนึ่ง ติดที่ลำปางนะครับส่วนแม่ติดที่อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงนั้นสามคนพี่น้องของพวกเราเนี่ยก็จะเฟ้งฟ้างมากเลยก็คือ ก็จะถูกเพื่อนๆล้อลูกไอ้ขี้คุกแม่ลูกแม่ขี้พ่อติดคุกอะไรประมาณนั้นนะครับเราเป็นเด็กเนาะต้องอาศัยอยู่กับตายาย หลังจากที่พ่อแม่ไปติดคุก แล้วก็ แม่ได้ออกมาก่อน แม่แม่ได้ออกมาจากคุกก่อนในช่วงนั้นนะครับตอนที่แม่ออกมาเนี่ยสิ่งที่มีทรัพย์สินสมบัติที่แม่แม่ผมชื่อสมบัตินะครับพอดีเลยชื่อเหมือนผู้ชายนะครับ สมัยชื่อสมัยก่อนไม่มีเพศนอกเรื่องนิดนึงชื่อสมัยก่อนไม่มีเพศอย่างอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ก็เป็นทุกวันนี้ถ้าเอ๊ะนวรัตน์เราจะเข้าใจว่าเป็นน่าจะเป็นชื่อผู้หญิงแต่ชื่อสมัยก่อนไม่มีเพศนะครับกุหลาบก็สายประดิษฐ์ก็เป็นผู้ชายก็ได้นะครับเนาะ อ่ะนอกเรื่องอ่ะกลับมา คือหลังจากที่ แม่กลับมาจากออกจากคุกมาเนี่ยก็กลับมาอยู่ก็มารับพวกเราไปอยู่ด้วยไปอยู่ที่บ้านไร่นะครับเดี๋ยวจะเล่าเรื่องสนุกสนุกที่บ้านไร่ให้ฟังนะครับอยู่ที่ บ้านลำพาดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ ที่นั่น แม่ก็พาพวกเราไปอยู่ที่นั่นกันนะครับแล้วก็สมบัติที่แม่เอากลับมาด้วยอ่ะกลับมาเรื่องนี้ ก็คือจดหมายมีเพียงจดหมายที่เขาเขียนโต้ตอบกันระหว่าง เตี่ยกับแม่คือฝั่งของเตี่ยเนี่ยผมตอนนั้นผมยังไม่ได้เห็น ตอนที่แม่ออกมาก่อนผมเห็นแต่ฝั่งเออฝั่งของที่แม่เขียนให้เตี่ยผมไม่ได้เห็น ผมเห็นแต่ฝั่งของ เตี่ยที่เขียนหาแม่ แล้วก็ เตี่ยน่าจะจ้างเขาเขียนแหละเพราะดูลายมือแล้วไม่ใช่ โดยประมาณแต่ โดยลายมือเนี่ยสวยมากนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่พอมาเจอลายมือของเตี่ยผมจริงๆผมรู้ไม่ใช่ ถามเตี่ยตอนหลังมาถามเตี่ยก็เตี่ยจ้างเขาเขียนแต่เนื้อความเนี่ยก็คือ ให้เขาเขียนให้ก็คือภาษา ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ผม ได้รู้จักภาษารักตอนนั้นผมอยู่ปสามอ่าขึ้นปสี่แล้วล่ะตอนที่แม่รับมาภาษารัก ภาษารักแบบที่มันให้ความรู้สึกให้ความให้สัมผัสกันจริงๆตอนนั้นเราก็เด็กเนาะแต่ว่าเราอ่านเนี่ยเริ่มอ่านออกเขียนได้แล้วอยู่ปสี่ผม เก่งว่างั้นเถอะผมอ่านหนังสือพิมพ์ได้ตั้งแต่ ผมอ่านออกเขียนได้อ่านหนังสือพิมพ์ได้สมัยก่อนนี่แค่อ่านหนังสือพิมพ์ได้นี่ถือว่าสุดยอดนะผมอ่านได้ตั้งแต่ปสองนะครับปสองปสามเนี่ยผมอ่านแตกหมดแล้วล่ะ อ่านหนังสือได้เข้าใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เป็นอาจจะเป็นเพราะคนส่วนหนึ่งก็คือพอหลังจากได้อ่านจดหมายของเตี่ยที่เขียนหาแม่เนี่ยภาษาเขา สละสลวยแล้วก็มีความรู้สึกอยู่ในนั้นด้วยมันมีความห่วงหาอาทรกันมันมีความรัก มีการส่งความรักส่งกำลังใจแต่เสียดายมากนะครับพอเนื่องจากว่าพอโตโตมาเราต้องทำมาหากินนะแล้วก็ ย้ายไปหลายที่ ทำให้จดหมายมันหายไปผมเป็นสิ่งที่ผมชอบอ่านมากสมัยก่อนจด ตอนที่ตอนหลังที่เตี่ยออกมาจากคุก แม่ผมน่าจะติดอยู่ปีครึ่งแล้วเตี่ยผมติดอยู่สามปีก็คือห่างกันปีครึ่งโดยประมาณตอนที่เตี่ยผมออกมาเนี่ยน่าจะประมาณปหกแล้วล่ะ ผมจึงได้อ่านจดหมายส่วนที่แม่เขียนหาเตี่ย ซึ่งพอเอาทั้งสองอย่างกลับมารวมกันทั้งสองทั้งคือเขาอยู่ช่วงเวลาที่เขาอยู่ด้วยอยู่ ห่างกัน พอเอากลับมารวมกันเราได้ประติดประต่อแล้วเป็นสิ่งที่ผมชอบอ่านมากตอนเป็นเด็กผมก็ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนะครับ ก็ ทำให้เราได้สัมผัสถึงความรักความห่วงหาอาทรแล้วก็ความรู้สึกจริงๆว่า คนที่เขาห่างกันมันเป็นมันมีความห่างกันทั้งทั้งที่คนยังรักกัน แล้วต้องห่างกันมันมีความห่วงหาความอาทรกันมากมายขนาดไหนผมได้สัมผัสจากตรงนั้นนะครับก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าคนที่ ที่ต้องอยู่ห่างไกลกันแล้วก็ต้อง ไม่มีโอกาสได้เจอกันไกลๆอย่างคนที่อยู่ต่างประเทศเวลาสมัยก่อนเขามันไม่ไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้เนาะที่จะมีวิดีโอคอลหากัน ต้องสื่อสารกันผ่านจดหมาย ในนั้นมันจึงมี ความ ความรู้สึกใส่ลงไปในตัวหนังสือในตัวอักษรค่อนข้างมาก เพราะการจะส่งผ่านความคิดถึงกันในสมัยก่อน เทคโนโลยีมันไม่ได้สูงโทรศัพท์ก็ก็ยากไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีโทรศัพท์ โดยเฉพาะแต่ละคนไปติดคุกกันอยู่ ดังนั้นเทคโนโลยีเดียวที่ยังที่สามารถสื่อสารความรู้สึกส่งสารส่งความรู้สึกถึงกันได้ก็คือจดหมาย นะครับผมถือว่าการเขียนจดหมายเนี่ยมันเป็น อะไรที่มันคลาสสิกใช้คำว่ายังไงมัน มันต้องต้องเรียบเรียงความรู้สึกเนาะออกมาเป็นตัวอักษร แล้วก็เขียนบรรจงเขียนแล้วก็รอเวลาปิดผนึกส่งไปให้เขา สมัยนี้เลยเราโทรหากันวิดีโอคอลหากันส่งไลน์หากัน Messenger หากันแป๊บเดียวมันก็ถึงแล้วเนาะเทคโนโลยีแต่สมัยก่อนนี้ สามสี่ วันกว่าจะไปถึงเขา ไปถึงอีกฝ่ายหนึ่งแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจึงจะอ่าน เพื่อรับความรู้สึกนั้นซาบซึ้ง แล้วก็ซึมซาบ จึงค่อยเขียนตอบกลับมา ผมชอบความรู้สึกนั้นจริงๆแล้วก็ ตั้งใจไว้ว่าเพลงเอ่อรายการคลิปที่ทำมาใหม่นี้น่าจะ เล่าเรื่องไปคุยเรื่องไปร้องเพลงให้ฟังไปด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาของ วันนี้ผมอยากจะ ร้องเพลงอีกฝั่งของพระจันทร์ให้ทุกคนฟังแต่ต้นฉบับเขาว่าไพเราะอยู่แล้วนะครับไพเราะกว่าผมมากๆเลยแหละ แต่ผมผมอยากจะ ส่งต่อความรู้สึกนี้นะครับให้กับ ในคลิปนี้ให้กับทุกๆคนได้ลองฟังกัน นะครับตามเรื่องราวก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องอื่นๆนะครับโอเคขออนุญาต ค้นหาเพลงแป๊บนะครับ โอเคมาละ โอ้ แบตน่าจะหมดหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนะครับ โอเค เมื่อกี้ลืมเซตอุปกรณ์นะครับอันนี้พร้อมน่าจะพร้อมแล้วฮะ ไปต่อกันนะครับ อีกฝั่งของพระจันทร์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ต้นฉบับไว้ที่ท้ายคลิปนะครับก็อยากให้ทุกคน ได้ฟังเพลงนี้ด้วยนะครับที่เป็นต้นฉบับเลยเขาร้องไว้ไพเราะมากๆครับ ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจ ไปหา ตั้งแต่วันร่ำลานำพารักกอดเต็มหัวใจ เก็บเกี่ยววันข้ามคืนฟื้นทนครวญพรำเสน่หา จวบจนวันร่ำลาเพอพาฟันเกี่ยวไปแสนไกล ปลายทางฝัน ฉันนั้นยังเป็นเธอ ยังรักอยู่เสมอไม่เคย เลือนหาย กี่หมอกหนาว เหงาลึกแทบขาดใจ ล่วงเลยเวลาหลับไหล ยังเพ้อ รำพัน อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเงาบางหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี คนรอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หนอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจ ไป หา รอเธอหวนคืนมานั่งเคียงคู่กัน เหมือนเก่า เก็บเกี่ยววันข้ามคืนฝืนทนรักฝากใจเหงา ใจฉันเอาไว้ที่เธ จึงละเมอเพ้อหา ไม่เคยเว้นวัน ปลายทางฝัน ฉันนั้นยังเป็นเธอ ฟังยังอยู่เสมอไม่เคยเลือนหาย อีกหมอกหนาว เหงาลึกแทบขาดใจ ล่วงเลยเวลาหลับไหล ยังเพ้อ รำพัน อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเงาบางหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หนอ ตอนนี้ทางนั้นเงาบางหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หนอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ ก็ ผมใช้โปรแกรมคาราโอเกะจากช่อง YouTube ของคุณสตางค์นะครับต้องต้องขอขอบคุณเอาไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับไม่ได้ขออนุญาตก่อนหรอกครับก็คือเปิดขึ้นมาแล้วก็เล่นเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะติดคลิปแล้วก็ส่งโน้ตข้อความเข้าไปขออนุญาต คุณสตางค์อีกทีครับ ก็ โอเคกลับมา ที่ที่ อะไรที่ทำให้ผม คิดถึงพ่อกับแม่ผมในช่วงณช่วงเวลานั้นนะครับคิดถึงความรักของคนทั้งคู่ เนื้อเพลงนี้ทำให้ผม นึกถึงข้อความในจดหมายที่เขาเขียนคนทั้งคู่เขียนหากันก็คือเตี่ยกับแม่ของผมนี่นะครับเพลงนี้นี่ บอกได้เลยว่าถ่ายทอดออกมาได้ สุดยอดนะครับผมฟังครั้งแรกที่ผมฟังนี่ผมน้ำตาไหลเลยผม นึกไปถึงความรักของคนทั้งคู่นะครับที่เขาห่วงหาอาทรระหว่างกันและกันนะครับโอเค เรากลับมาโอเค เรื่องของพ่อกับแม่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง ก็ถือว่าเป็นการ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่กลับมาตั้งใจจะทำจริงๆก็ก็ถือว่าเป็นการระลึกถึงผู้มีพระคุณนะครับโดยการเปิด เรื่องด้วย เตี่ยกับแม่ของผมนะครับถือว่าไหว้ครูไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ผู้มีพระคุณ เป็นการไหว้ครูนะครับ ก็หลังจากที่แม่ออกมาจากคุก ก็พาพวกเราตอนนั้นมีกันยังมีอยู่แค่สามคนพี่น้องนะครับก็มีผมมีอ้นมีผมผมหลายๆคนจะชื่อดิวจะเรียกดิวนะครับอันนี้มันชื่อมหาลัยเดี๋ยวค่อยไปเท้าความเป็นตอนโตแล้วกัน ชื่อในวงการของครอบครัว <laughs> วงการครอบครัวจะเรียกกันว่าเอน้องชายผมอีกคนก็คือจะเป็นอ้นแล้วก็นกนะครับตอนนั้นแล้วก็จะมี ลูกพี่ลูกน้องกันอีกสองคนก็คือป๋อมกับน้อย ก็จะเป็น เป็นลูกของลุงแต่เนื่องจากว่า พ่อแม่เขาเลิกทางกันนะครับแล้วก็แม่ผมก็เลยเอามาเลี้ยงด้วยกันตั้งแต่เด็กๆมาอยู่ด้วยกัน แล้วต่อมาลุงของผมก็ลุงจลัดแกก็ถูกยิงเสียชีวิต ก็เลยทำให้ ทั้งป๋อมกับน้อยกลายมาเป็นลูกอีกคนเหมือนกับพี่น้องท้องเดียวกันที่อยู่ด้วยกันห้าคน คนสมัยนั้นก็จะเรียกแม่ผมว่าแม่ห้ากุมารก็คือมีห้าคนพี่น้องนะครับก็ move หลังจากแม่ออกมาก็ move พาพวกเราไปอยู่ที่ในไร่ ที่อำเภอเอ่อที่ ที่หมู่บ้านลำพาดนะครับอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ ไม่ใช่บ้านหลังเขานะครับแต่ว่าเขาอยู่หน้าบ้าน ก็คือเส้นทางสมัยนู้นก็ทุรกันดารพอสมควร มากๆเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นดินลูกรังแล้วก็โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะมีแค่รถสิบล้อกับควายเท่านั้นแหละที่จะจะผ่านจะเดินทางผ่านได้ควายกับคนเดินเท้า นะครับเพราะว่าถนนหนทางมันเละมากๆครับรถสองแถวในช่วงที่มรสุมเข้าหนักๆการติดต่อระหว่างเมืองกับหมู่บ้านก็จะมีรถสองแถวหรือไม่ก็เดินแล้วก็จักรยานนะครับ แต่รถสองแถวเนี่ยน่าจะวิ่งได้คือในช่วงที่ฝนตกไม่หนักแต่ช่วงฤดูมรสุมอย่างเช่นเนี้ยช่วงเดือนสิงหาอย่างตอนนี้ฝนลงหนักๆเนี่ยถนนหนทางมันจะเละแล้วก็ รถมันก็จะติดหล่มวิ่งไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้รถต้องมีเฉพาะรถสิบล้อเท่านั้นนะครับที่จะวิ่งได้ เขาก็พาเราไปอยู่ที่บ้านลำพาดเนื่องจากว่าอาจจะเป็นว่าหนึ่งก็คือกลับไปทำไร่คือครอบครัวของรุ่นตายายของเราก็ เอ่อเป็นครอบครัวเกษตรกรรมนะครับมาหักรากถางพงมาตั้งแต่นู้นยุคที่จอมพลปเขาจะ ให้เพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวงอ่ะ ผมเกือบได้เป็นคนเมืองหลวงแล้วนะครับถ้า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 โหวตไม่แพ้นะครับถ้าการย้ายเมืองไม่แพ้ในตอนนั้นผมก็ ก็จะได้เป็นคนเมืองหลวงไปแล้วล่ะ <laughs> แต่บังเอิญ จอมพลปท่านแพ้นะครับ ก็เลยต้องกลายเป็นเด็กบ้านนอกนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะถ้ามีโอกาส ตอนนี้จินตนาการตามผมไปก่อน บ้านไร่บ้านไร่ ที่บ้านลำพาด มันเป็นกระท่อมผมตั้งชื่อว่ากระท่อมชมจันทร์ ขอบอกใบนิดๆนะครับตอนนี้ผมกำลังทำหนังสือเล่มใหม่อยู่ชื่อกระท่อมชมจันทร์นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากสนับสนุนอยากติดตามก็ ลงชื่อจองไว้ได้นะครับน่าจะประมาณหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีแล้วนับจากนี้น่าจะจะเสร็จนะครับมันมีโครงเรื่องอยู่แล้วล่ะเอามากับเอาขึ้นมาทำอีกนิดนึง นะครับ ก็ไปอยู่ที่กระท่อมชมจันทร์กันนะครับลายรอบของกระท่อมก็คือด้านหลังเนี่ยฝั่งทิศตะวันออก หน้ากระท่อมจะหันไปทางทิศตะวันตกมันจะอยู่ระหว่างร่องของ ตัวของพื้นที่ของไร่ของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ระหว่าง ภูเขากับภูเขาสองข้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ ด้านทิศตะวันออกก็ภูเขาด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นภูเขาสวยมากๆครับเป็นทิวเขาเล็กๆไม่สูงมาก นะครับ เขาที่สูงก็จะจะเรียกว่าเขาลวกเขาลวกจะอยู่ก่อน ที่ที่ลำพาดอยู่ เขาลวกเขาบงเขาใหญ่ๆมีอยู่สองเขาแถวนั้นนะครับจะมีไก่ป่าชุกชุมมากตอนเป็นเด็กมี กระจงมีอีเห็น กระต่ายป่าอะไรประมาณนั้นเขาก็ไปล่ากันแต่ผมไม่เคยนะครับแค่ยิงนกตอนเป็นเด็กยิงนก คนเดียวก็ ยิงโดนมันแล้วเจอมันตายเราก็เลิกเลิกอีกเลยจากที่เคย อยากจะอยากจะออกไปล่าประมาณนั้นนะครับ ก็ ไปอยู่ที่นั่นนะครับ เราก็เป็นครอบครัวเกษตรกรรมกระท่อมหลังนั้นน่ะก็คือปกติแล้วเนี่ยตากับยายเขาปลูกไว้พักเวลาถึงเวลาหน้าไร่หน้านาต้องมานอนกันอยู่ที่ไร่เพราะหนทางการเดินทางไป มันห่างจากตัวอำเภอแค่ประมาณเจ็ดกิโลนะครับแต่ว่า สมัยก่อนใช้เวลาเป็นวัน นะครับเพราะว่ามันมันมันทุรกันดารมันหนทางมันลำบากใช้คำนี้ดีกว่า มันไม่ได้ไกลมากแต่ว่ามันการเดินทางมันยากลำบากมาก นะครับ ก็เป็นเรือนกระท่อม หลังใหญ่หลังใหญ่มากเพราะว่าถึงเวลาหน้างานเนี่ย ตอนเป็นเด็ก ปกติพอถึงเวลาหน้าเก็บเกี่ยวเนี่ยเคยบรรจุ คนงานนะครับที่เป็นคนงานลาวนะครับคนงานลาวจากเวียงจันทร์หรือจากจากประเทศลาวอะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่จากภาคอีสานคือคนลาวจริงๆเลยเนี่ย มาจากต่างมาจาก <coughs> ถึงเวลาฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะมาจะมาหางานทำแถวๆนั้นคนที่เคยคุ้นเคยก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดี เคยมัน ให้คนนอนอยู่บนนั้นได้ประมาณสามสิบกว่าคน หลังใหญ่มากๆครับเป็นสองชั้นชั้นล่างก็จะจะโล่งนะครับจะเป็นแล้วก็จะมียุ้งก็จะหลังใหญ่ ยุ้งก็เก็บ ข้าวโพดประมาณสองร้อยกว่าไร่คือพื้นที่ที่ทำนะครับประมาณ เกือบเกือบสองร้อยไร่ สามารถเก็บเก็บไว้ได้นะครับ มียุ้งแล้วก็จะมียุ้งเก็บข้าวโพดเก็บเก็บข้าวเปลือก แล้วก็จะมียุ้งที่เซฟเอาไว้เก็บถ่าน อีกต่างหากอีกหนึ่งหลังเลยซึ่งหลังย่อมๆเลยแหละถ้า ก็พอๆกับหลังบ้านน็อกดาวน์สมัยนี้เนาะ บรรยากาศก็ดีมากๆมากๆครับตอนเป็นเด็กผม เราลำบากแหละเราไปอยู่ในไร่เราลำบากยากจนมันไม่มี มันไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ได้สะดวกสบาย อาหารการกินก็อัตคัดแต่ด้วย ด้วยความที่มันผม มัน มันมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูง คือสมัยก่อนมันก็มีความเป็นธรรมชาตินั่นแหละครับ คือ ตื่นเช้ามาเนี่ยในฤดูฝนเนี่ยนะครับ ช่วงไหนที่ข้าวโพดข้าวโพดที่เราหยอดข้าวโพดเนี่ย แทงข้าวโพดแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยหยอด ตอนเช้าๆเวลาเม็ดฝนที่มันเกาะอยู่บนใบข้าวโพดเนี่ยครับเราก็สะท้อนกับแสงอาทิตย์เนี่ยตอนตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะเห็นสายหมอก ละเลียดอยู่ตั้งแต่ตีนเขาตั้งแต่หลังบ้านเนี่ยครับไล่ไปจนถึงตีนเขาฝั่งทิศตะวันออก แล้วก็ตัวของหยดน้ำค้างหยดน้ำฝนที่มันอยู่บน เกาะอยู่ตาม ใบข้าวโพดมันยอดอ่อนของข้าวโพดสะท้อนกับแสงแดดเป็นแสงแวววาวเหมือนกับ ผืนไร่ผืนนั้นนะมันถูกโรยด้วย เพชร สะท้อนแวววาวแบบสวยมากนะครับ จินตนาการตามผมเนาะมันจะมีภูเขามีเมฆมีหมอก ลอยละเลียดอยู่ที่ตีนเขาแล้วก็จะมีแสงแดดสะท้อนกับ กับหยดน้ำนะครับเป็นเม็ดพราวสวยมากๆครับก็นั่นก็คือที่กระท่อมชมจันทร์ ก็วันนี้คลิปนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังนะครับ น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวตอนต่อไปก็จะมาเริ่ม ตอนต่อไป เอาไว้เล่าต่อใน อี พี ต่อไปก็แล้วกันนะครับกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะเล่าอะไรต่อดีครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe กดอะไรก็ได้ครับ กดกดกดเข้าไปนะครับผม ฝากช่องนี้ไว้ด้วยครับขอบคุณครับ